แสนหนึ่งไม่ขายอ่ะเอาให้ญาติไปอ่ะ
อืม
ญาติเอามาขายผมอ่ะแล้วให้ตังค์ให้สามหมื่น
และไอ้ญาติก็นิสัยดีดี
น่าจะตัวผู้ไหม
โอ้พี่น่าจะนะส่วนมากผมก็ซื้อด่างหมดอ่ะเผือกนะ
โอ้ตอนนี้พ่อแม่มันยังอยู่ตรงนั้นไหมดูแล้ว
สามตัวปีเนี้ยพะเยาเนี่ย
ใช่เยอะมาก
นี่พี่ตัวเดียวล่อมหัว
อ๋อ
นี่คือข้างข้อความข้างโอ้มีเล็บเลย
ตัวโอเล่กับอะปริศนามันนั่น
ไปใจในอย่าง
พอจุ๊บน้อยเหงาเสียงดีเสียงดีแล้วก็คิดดีนะ
ใส่เป็นไข่ได้
สี่ตัวแล้วนะปีเนี้ยผ่านมือไปอ่ะ
อ
ยังไม่ได้เก็บสักตัวเลยเลี้ยงเลี้ยงไปเห็นสีท่าไม่ดี
ืม